โอ้โห เก่งสุดๆเลย
เฮ้ยก็ท่าเหรอแม่
เก่งสุดๆเลย
ได้ได้
ไม่เขาจะนิ่งไปแป๊บนึงได้ไหม
วันนี้แม่เล่นมุกกับแม่นะ
โกรธ inner inner มาจากกระบังลม
ตอบหมอตอบหมอ
ทำไมหนูส่งเสียงดังเก่งจังเลยอะคะ
ลูกแม่ลูกแม่
ฝากกดหัวใจให้หน่อยค่ะพี่ๆแล้วก็ฝากกดทุเรียนด้วยนะคะ
จูจูค่ะไหนลองทำลิ้นอย่างนี้ดิลูกจูจู
หรือน่ารักเหรอ
ทำลิ้นน่ารักดิอ้าวทำแล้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 ว
แม่
เก่งจังเลยอ่ะ
โอเคแม่ได้หน้าแล้วแม่หน้าบานแล้วตอนนี้
เก่งจังเลยอ่ะ
แม่หน้าบานแล้ว
สวัสดีค่ะเหรอคะอ๋อสวัสดีค่ะ
อุ้ยอุ้ย
ทำปากจู่ด้วยโอ้ทำปากจู่ด้วย
สวัสดีค่ะ
ให้ตรงนี้ป้อนไหม
เอาไก่ทอดไหมลูก
น่ารัก
เออไก่ทอดไหมครับเอาไหม
พ่อมันยังมีหมูทอดอยู่
น้องเอาไก่ทอดไหม
ไม่เกลียดแล้ว
มีหมูทอดอยู่กล่องนะของพ่อนะ
อุ้ยกินกับผู้ใหญ่ดูสิทุกคน
บ้าน มีส้มตำ
ได้ครับผมให้สุดท้ายเลย
กินหมดเลยกินด้วยกันนะ
เจเจ
ถ้ามี
กราบ
มันมีให้
มาม่า
ขอบพระคุณมาก
อันนึงเอาไหม เอาไหมคะ
โอ้
ไก่ทอด
ตำแตงเลยเหรอ
ไม่เอา
หมูทอดที่อร่อยที่สุดในโลกบอกเลย
กินตำแตงไหมเจ
อร่อยพ่อ
นะ
มาแล้วกินเอายังยายแตงไป
I
ปู่ก็กินข้าวอิ่มเรียบร้อยแล
แล้ว ยายไม่ไหวยายไม่รอ้แล้ว
ว
I
เอายัง
น่ารักเนาะ
หนึ่ง
หน้าเหมือนใครเอาจริง
หน้าเหมือนใครทุกคน
หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใคร150คนดูครับน้องเจโพหน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใคร
หน้าเหมือนใคร
ปู่เหรอเดี๋ยวเปิดหน้าผากปู่ก็พอนะ
เดี๋ยวผมปู่น้อยอยู่
แม่ขอบคุณมาก
อย่ายิ้มอย่ายิ้มอย่ายิ้ม
เขาบอกเหมือนทั้งคุณพ่อเหมือนทั้งคุณแม่เลยค่ะโอ้ยตายละได้ไม่เป็นไรไม่ได้เจ็บอ่ะเหมือนมีการลูบหัวแบบเอ็นดูอ่ะ
โอ้ย เดี๋ยว ลูก
มีเอ็นดูปู่เหรอ ป่าม้าป่าม้า
แม่ยังแม่
แม่ยังไม่ได้
แม่
แม่แม่อ๋อเรียกแม่เป็นแม่
ไม่เอาแล้ว
เป็นปอปลาล่ะ
เราไม่ชวนปูค่ะปูเป้ไลฟ์อยู่
มันหวานใช่ไหม
เอ้า จูเสียงดีมากจริงๆใช่
ปูเป้ ไลฟ์อยู่
ไข่เจียวชิ้น
เขาบอกว่าให้จูจูไปคอนเสิร์ตได้แล้ว
แล้วเกรงใจมากด้วยเนี่ย
ไปกรีดคอนให้พีเจ
เจอเล็กเจเจ
ไหนเรียกเจลูกเรียกเจดิเจ
เรียกอาเจ
อาเจ
อาเจ
มองนะมอง
เจ
เจ
เจอย่างเงี้ยเหรอเจอย่างเงี้ยเหรอ
เจเจกินข้าวอยู่ค่ะ น้องอยากหม่ำข้าวไหม น้อง
กินข้าวไหม
และจิบอ่ะ
เรียกอะไรเรียกยาจิตเหรอ
กี่ฟองพี่ปากี่ฟอง
น้อง อายายจ้ะ
อะไร อะไร
หนึ่งสองสาม
เวลามีคนถามพี่เป้ว่าทำไมพี่เป้หน้าใสพี่เป้จะบอกว่าพี่เป้ใช้วิปสกินครับอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะแม่
สองสาม
ในทุกครั้งเลยนะที่ไลฟ์นะ
หนึ่งสองสาม
ก็พี่เป้ใช้จริง
ก็ใช้จริงไง